โฉมแบบ แอล ซี ไอ แล้วเป็นระบบ e-drive นะคะเออใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นพี่ช่วงล่างดีแล้วก็สมรรถนะการขับขี่
อื
เห็นไหมคะเร่งแซงตัวภายในห้องเป็นสีน้ำตาลกาแฟตัดสลับกับสีเบจแบบนี้โปร่งกว้างสะอาดสะอ้านสรุปไปเลยนะคะพี่ตั้มค่ะคันนี้รีบมาเอาค่ะ
มแหม ครับ คนคนรถวันนี้อยู่กับตั้มรันนิงครับวันนี้อยู่กับ
ค่ะพิเศษเลย
บีเอ็ม
บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม นะคะ เป็น สามสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะพี่ตั้มโฉม
ครับ
เอฟ สามสิบ เป็น Luxury ด้วยเกรดกลาง
ปีสองพันสิบหกจนสองพันสิบเจ็ดนะครับ
ใช่ค่ะ สีดำเงา
ซึ่งค่าตัวนะครับผม สองล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ความพิเศษของวันนี้พี่ตั้มคันนี้วิ่งไม่เยอะด้วย
เป็นไง
คือมันจะเป็นโฉมแบบ แอล ซี ไอ แล้วกระจังหน้าเนี่ยก็เลยได้สวยๆแบบนี้
ครับ
ไฟหน้าจะได้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู แอล อี ดี เต็มระบบมี Cornering Light นะคะ ก็มีเซ็นเซอร์หน้าค่ะ ไฟตัดหมอกค่ะ ให้พี่ตั้มพาดูโครงสร้างก่อนนะอดใจไว้นิดเดียว
ใสๆหูเสียงใสๆเลยฮะ
โอ้โหดังฟังชัดเจ็บมือไหมคะน่ะ
สติ๊กเกอร์อยู่แผ่นกันความร้อนอยู่นะมาเรามาดูฝาไม่ขยับเลยไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆสวยงามรอยมาร์กยังอยู่เลยเห็นไหม
ค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะคะควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นระบบชาร์จไฟได้เป็น plug-in นะคะ ซึ่งสามารถชาร์จไฟได้ สอง แบบพี่ตั้มคะ
ครับผม
ถ้าใช้ปลั๊กไฟบ้านธรรมดาคือประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆแต่ถ้าใช้กล่อง บี เอ็ม ดับเบิลยู i Wallbox นะคะ จะประมาณ สอง ชั่วโมงเองค่ะ
แม็กมาพร้อมแม็กสิบแปดนะครับยางปีสองพัน
ใช่ค่ะ ยี่สิบค่ะพี่ตั้มคะเป็นลาย
อ่า
multi-spoke แบบนี้ค่ะได้มิชลินด้วยนะคะ
ครับผม เรามาดูภายในครับผม
โอ้แต่ราคาเดี๋ยวเจอราคาสุดว้าวอีกพี่
โอ้โหสวยงาม
โครงสร้างนะคะ เรามีรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนเจอเราสองคนเหมือนได้เจอรถสวย
อ่าถูกต้อง เหมือนเจอรถสวย อ่ามา
รถคุณภาพค่ะ
ด้านท้ายสวยงามครับผม
แดชบอร์ดนะคะ เป็นระบบ e-drive นะคะ ก็คืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองสำหรับการชาร์จไฟเนาะ ไฟท้ายค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู แอล อี ดี แบบ Light Guiding เนาะ หรือเป็นแบบ tube นั่นเองเนาะ ก็มีเซ็นเซอร์ให้นะคะทั้งหมด
ได้ได้
สี่ จุด สปอยเลอร์หลังก็จะได้เป็นสีโครเมียมด้วยด้วยความหรูๆนะคะ
โอเค
เป็นท่อคู่แต่ออกด้านซ้ายข้างเดียวเป็นท่อจริงนะคะ
ส่วนด้านหลังสวยงามเพิ่งเข้ามาเลยนะครับถุงพยาบาลยังอยู่ครบนะครับตะคงตะข่ายอยู่ครบ
ใช่ค่ะ ด้านนู้นค่ะพิเศษจะมีตัวให้ต่อปลั๊กไฟตรงนี้ค่ะ power outlet ให้ตรงนี้เป็นไม่
ด้านนี้
ไม่ใช่ power outlet มันจะเป็นช่องชาร์จไฟอ้ายหน่อยพี่ตั้ม
ครับผม อ่านี่นี่นี่ด้านนี้
เป็นชาร์จไฟบ้านหรือว่าเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะคะโอเค
ด้านนี้มา
ห้องสัมภาระก็กว้างขวางกำลังดีนะคะถังน้ำมันก็จะบรรจุได้ถึง สี่สิบเอ็ด ลิตรนะคะ ด้านบนก็เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะพี่ตั้มคะ
คลิปฉลามเหมือนเดิมดึงเลยครับสวยงามเดี๋ยวลองนั่งหน่อย
ได้อยู่แล้วพี่ใหญ่ๆกว้างๆก็
โอ้โห เหลือๆนะนั่งสบายๆเหลือๆมีแอร์หลัง
พอๆคลาสซีเนาะ จ้ะ
นะมีที่ชาร์จมันข้างนะครับผม
ม่าน แล้วก็มีม่านหลังด้วยนะคะแผ่นเพจ
อ่า มา
ใช่ไหมคะอยู่ด้านนี้เลยศูนย์ บีเอ็ม
ดูรถต้องดูทุกครั้งนะครับเนี่ยเห็นไหมต้องดูแต่มีครบหมดนะครับผมสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบเดี๋ยวดูด้านนี้สวยงามเหมือนเดิม
ค่ะ การเข้าประตูใช้ด้วยระบบ Comfort Access นะคะของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาเรียกระบบ Comfort Access นะคะ คือแตะที่ตรงสามขีดนี้นะคะรถก็จะล็อกนะคะทั้งสี่บาน
ครับ
แล้วเวลาเปิดนะคะ แค่เอามือสอดเข้าไปพี่ตั้ม
ครับ
ลองค่ะ กดล็อกเลยค่ะ
โอเค
เอานะกดล็อกได้ยินเสียงล็อกนะคะพี่ตั้ม
มา
อ่ะพี่ตั้มลองดึงก่อนดึงไม่ออกถ้าพี่ตั้มให้หนูอยู่ไกล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นพี่เอาเข้าไปใกล้แล้วค่ะ
อ่าเอามือเข้าไปแน่
ค่ะ แล้วก็นะคะพี่ตั้มขาเดี๋ยวพอหนูปลดล็อกไปแล้วนะคะ เวลาเราต้องการเปิดกระจกทั้งสี่บานพร้อมกัน
ครับ
นะคะ เราล็อกรถก่อนพี่ตั้มอ่ะ ผมต้องการนะคะปลดล็อกกดค้างไว้เลยค่ะ เดี๋ยวกระจกจะลงทั้งสี่บานนะคะ
ครับ
ตอนนี้ฝากระโปรงหน้าเปิดอยู่อ่ะบางทีเราต้องการระบายอากาศก่อนนะคะ
แม่
จริงๆมันปลดล็อกค้างไว้ลงได้นะ
อ่า
มันจะลงจนสุด แล้วก็เวลาเราจะปิดนะคะ ก็กดล็อกตรงสัญลักษณ์ บี เอ็ม ค่ะ กดค้างไว้เดี๋ยวเขาจะปิดขึ้นไปทั้งสี่บานเลยไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดประตูสตาร์ทรถเปิดทีละบาน
โอ้โห ก็คือก่อนขึ้นรถเนี่ยนะ ระบายก่อนความร้อนเพราะเราจอดบางทีจอดแดดร้อนๆ
ใช่ค่ะ นี่ ก็คือรีโมทตัวนี้นั่นเองนะคะ
โอเคโอ้แหม
เปิดจากรีโมทเลยนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะโอเคยังไม่หมดเลย
บีเอ็ม ก็คือบี เอ็ม
ใช่ยังไม่หมดทั้งความปลอดภัยทั้ง
นะ
option ทั้งการใช้งานนะคะ เดี๋ยวไปดูสมรรถนะการขับขี่กันค่ะ
ป่ะ ตอนนี้ตั้มก็ขึ้นมาอยู่กับ สามสามศูนย์ อี นะครับผม
ใช่ค่ะ
นะ ปี สองพันสิบหก จน สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาวิ่งเพียง เก้าหมื่น นะครับผม
คันนี้จริงๆอ่ะวิ่งทำความเร็วได้เยอะนะพี่นะ
ครับผมอื
อ่า เห็นไหมคะเร่งแซงถึงใจอยู่เนาะความนุ่มมันนิ่มอยู่แล้วล่ะ
ม แหม
บี เอ็ม ดับเบิลยู
ครับ
นะอันนี้ไม่กระโดดไม่โยนเยอะเลยช่วงล่างดีแล้วก็สมรรถนะการขับขี่นะคะมันดีตรงที่มีโหมด
บีเอ็มก็คือบี เอ็ม
e-drive นะคะเอ่อ Auto e-drive ซึ่งตั้งไว้เป็นค่า default mode นะคะก็วิ่งได้ความเร็วเนี่ยไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนโหมด Max e-drive นะคะตัวนั้นน่าจะวิ่งได้ความเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะพี่สามารถวิ่งได้เร็วเหมือนน้ำมันเลยพี่ฮะเออมันสะใจจริงๆอะแต่มันวิ่งได้แค่
ครับ อืม
สี่สิบ กิโลเมตรนะเวลาเราใช้โหมดใดๆก็จะมีการแสดงขึ้นมาที่หน้าจอหน้าจอขนาด
ครับ
แปดจุดแปด นิ้วเลยนะพี่ต้าเป็น full screen แบบนี้เลยนะคะ
ครับ
เดินมาจะเป็นแบบเข็มไม้เข็มไม้แล้วก็จะมีตัวของดิจิตอลด้านล่างด้วย
ครับ พวงมาลัยก็เป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม อยู่แล้วนะครับ
ค่ะตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบ
นะคล้ายๆเหมือน เอ็กซ์ วัน เลย
ไฟฟ้าด้วยค่ะพวงมาลัยไฟฟ้า Servotronic นะคะก็จะช่วยเรื่องการขับขี่เหมือนแบบพวงมาลัย
ครับ
power พูดง่ายๆแต่ว่าเป็นไฟฟ้าแล้วไงเป็นเบาะหนังทั้งคู่ปรับไฟฟ้าอยู่แล้วค่ะทั้งคู่เลยฝั่งคนขับก็จะได้มี
ครับ
memory seat สองตำแหน่งนะคะ
ครับ
สวยมากค่ะอยากได้คันนี้นะ
หัวเกียร์ก็สวยงาม
เกียร์อัตโนมัติ แปด speed นะคะยังได้ปุ่ม iTouch มาด้วยนะคะ
ครับ
อืม iTouch Controller นะคะของ บี เอ็ม นี่แหละก็จะเอาไว้ touch screen หรือว่าเป็นหมุนนะคะดูโหมดต่างๆเนาะนี่ค่ะดู map ได้นะคะตัวส่วนของเครื่องเสียงค่ะก็จะเป็นเครื่องเสียงชุดแบบไฮไฟด้วยนะเสียงดีจริงๆแล้วเสียงดีตรงนี้มีปุ่ม shortcut ให้อีกแปดปุ่มนะคะเป็น บี เอ็ม ที่ดูหรูหราแล้วก็ไม่ได้ดูแบบมีอายุไม่ได้สูงอายุเอาวัยรุ่นขับได้พี่จริงๆวัยสักสามสิบกว่าๆก็ขับไปแล้วสามสิบต้นๆอะไรเงี้ยไป
ครับ แล้วที่บอกว่ามันว้าวๆจริงๆอย่างที่บอกครับ
ค่ะ
ราคาจับต้องได้คือแปดแสนสองหมื่นเก้าพัน
ใช่ ใช่
บาท
ใช่ตรงกลางก็จะมีกล่องเก็บของนะคะพร้อมเลื่อนสไลด์ได้ด้วยตัวภายในห้องเป็นสีน้ำตาลกาแฟนะตัดสลับกับสีเบจแบบนี้ให้ความโปร่งกว้างสะอาดสะอ้านเรียบหรูดูแพงดูดีเลยสรุปไปเลยนะคะพี่ตั้มค่ะคันนี้รีบมาเอาค่ะสำหรับ
ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid เครื่องยนต์
ครับ
สองจุดศูนย์ เอฟ สามสิบ นะคะ Luxury อ่า Plug-in
ครับ ปี สองพันสิบหก จน สองพันสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งราคาค่าตัวนะครับ ออกห้างนะครับ สองล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้วิสาหอโต้คาร์ขายเพียง
สูงมาก ฟังดีๆนะพี่แปดแสนสองหมื่นเก้าพันบาทค่ะราคานี้หนูบอกก่อนนะปีที่แล้ว
เพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพันบาท ครับกับเอฟสามสิบ คันนี้นะครับผมครับ
มาให้เร็วนะคะเพราะว่ารถที่เรารีวิวทุกคันอยู่ไม่นานแน่ไปดูได้แล้วทุกคันออกหมดแล้ว
ใช่ มาปุ๊บรีวิวปั๊บ นะฮะอ่า
ใช่ค่ะแล้วนี่สภาพเดิมๆด้วยพี่ตั้มขาหนูบอกให้
อันนี้เดิมๆเลย
ปีที่แล้วราคามันอยู่ที่ล้านสองอยู่เลยจ้ะ
อ่าเห็นไหมราคาหล่นลงมา
ยังมาไม่ถึงปีไม่ถึงปีวันนี้
ราคาที่จับต้องได้ด้วยนะ
ไม่ถึงปีหายไปสี่แสนรีบเอาค่ะ
ครับผม ครับ
นะคะ
ที่สำคัญนะครับลูกค้าสลิปอย่าลืมนะครับโชว์สลิปวันที่มาทำสัญญาด้วยนะครับท่านจะได้น้ำมันเต็มถังกลับไปด้วย
โปรโมชั่น ค่ะ
นะและที่สำคัญลูกค้าที่เป็นอาชีพทุกอาชีพเลยดีกว่าแต่ถ้าลูกค้าที่มีเครดิตไม่ว่าจะผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับเกินสิบสองรอบบิลแล้วถือบัตรประชาชนมาหาตั้มเลยนะครับมาเช็คสิทธิ์เลยว่าตัวเองได้สิทธิ์ไหม
ค่ะ นี่ ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าได้สิทธิ์ท่านชอบรถท่านขับรถกลับบ้านเลยไม่ต้องตรวจอะไรเยอะแยะนะครับผมกับแคมเปญดีๆแบบนี้ที่วิสาออโต้คาร์
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจใช่ถ้าสนใจนะคะติดต่อเข้ามาที่เราเลยนะคะเบอร์โทร
นะ อ่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะคะหรือจะติดต่อพี่ตั้ม
ครับหรือจะโทรหาตั้มโดยตรงอยากคุยกับตั้มโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่
ใช่ค่ะพี่ตั้มคะแล้วก็
นะ และที่สำคัญไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับที่ตั้มกับนิ้งจะนำรถอะไรมาเสนอนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับวันนี้ตั้มและนิ้งรายการคนโครถไปก่อนครับ
ค่ะ